อนาถบิณฑิกเศรษฐี ในคราวที่พระพุทธองค์ได้พบกับสุทัตตะเป็นครั้งแรก แต่เดิมสุทัตตะก็ดำรงชีวิตอยู่ในกรุงสาวัตถี โดยไม่ทราบข่าวเกี่ยวกับการเกิดขึ้นแห่งพระพุทธศาสนาเลย จวบจนวันหนึ่ง ท่านได้นำสินค้ามาขายยังเมืองราชคฤห์ และได้เข้าพักในบ้านของราชคหกะเศรษฐีตามปกติ แต่ในวันนั้นเป็นวันที่ราชคหกะเศรษฐีได้กราบทูลอาราธนา พระบรมศาสดาพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก เพื่อฉันภัตตาหารที่เรือนของตนในวันรุ่งขึ้น ราชคหกะเศรษฐียุ่งอยู่กับการสั่งงานแก่ข้าทาสบริวาร จึงไม่มีเวลามาปฏิสนธานต้อนรับท่านสุทัตตะเหมือนเช่นเคย เพียงแต่ได้ทักทายปราศัยเล็กน้อย เท่านั้นแล้วก็สั่งงานต่อไป แม้ท่านสุทัตตะก็เกิดความสงสัยขึ้นเช่นกัน จึงคิดอยู่ในใจว่า ราชคหกะเศรษฐียังคงจะมีงานบูชาใหญ่ หรือไม่ก็คงจะกราบทูลเชิญ พระเจ้าพิมพิสารเสด็จมายังเรือนของตนในวันพรุ่งนี้เป็นแน่แท้ เมื่อการสั่งงานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ราชกะเศรษฐีจึงได้มีเวลามาต้อนรับพูดคุยกับสุทัตตะ และท่านก็ได้ไต่ถามในข้อสงสัย ซึ่งก็ได้รับคำตอบว่าที่ยุ่งอยู่กับการสั่งงานนั้น ก็เพราะได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์มาฉันภัตตาหารที่เรือนของตนในวันพรุ่งนี้ พอสุทัตตะได้ฟังคำว่าพระพุทธเจ้าเท่านั้นเอง ก็รู้สึกแปลกประหลาดใจ จึงย้อนถามถึงสามครั้ง เพื่อให้แน่ใจว่าคำว่าพระพุทธเจ้านี้เป็นการยากยิ่งนักที่จะได้ยินในโลกนี้ เมื่อราชกะเศรษฐีกล่าวยืนยันว่าขณะนี้พระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์เกิดขึ้นแล้วในโลก จึงเกิดปิติและศรัทธาเลื่อมใสอย่างแรงกล้า ปรารถนาจะไปเข้าเฝ้าพระพุทธองค์ในทันที แต่ราชกะเศรษฐียับยั้งไว้ว่ามิใช่เวลาแห่งการเข้าเฝ้า คืนนั้นสุทัตตะนอนไม่หลับ เพราะตื่นเต้นมาก จึงเดินตรงไปยังป่าสีตวัน ในที่สุดก็ได้พบกับพระพุทธองค์แล้ว จึงกล่าวต่อพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ทรงสุขสำราญดีหรือพระเจ้าข้า บรรทมดีหรือไม่ ดูก่อนสุทัตตะ ผู้สละกิเลส ละบาปกรรมได้แล้ว ย่อมนอนหลับสุขสบายทุกเมื่อ ผู้ไม่ยึดติดในความรัก เป็นผู้เยือกเย็นไม่มีกิเลสแล้ว ย่อมนอนหลับสบายทุกเมื่อ ผู้ตัดความผูกพันทั้งปวง ขจัดความเร่าร้อน ทุรนทุรายในใจได้แล้ว ย่อมนอนหลับสบายทุกเมื่อ จากนั้นทรงแสดงอนุปุพพพิกถา และอริยสัจสี่ จนสุทัตตะได้เข้าถึงพระกระแสพระนิพพาน เป็นอริยบุคคลชั้นโสดาบันต่อไป สุทัตตะผู้นี้เองได้บริจาคเงินจำนวนมากเพื่อสร้างวัดพระเชตวันมหาวิหาร ถวายในพระพุทธศาสนาและเป็นที่ที่พระพุทธองค์ประทับอยู่นานที่สุดคือ สิบเก้า พรรษา สวัสดีครับ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังที่เคารพรักนะครับ เล่าเรื่องนิทานbypduck วันนี้ขอนำพาคุณผู้ฟังไปพบกับเรื่องราวของเศรษฐีหนุ่มโกมลกับชายยากไร้ชื่อว่ามาตุลีนะครับ เขาทั้งสองมีนิสัยที่คล้ายๆกันชอบทำบุญสุนทาน เอาละครับ ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวของทั้งสองคนนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ดักด้วยนะครับ บทนิยายโดยพี่ดัก นานมาแล้ว ยังมีเศรษฐีหนุ่มผู้ใจบุญสุนทานอยู่คนหนึ่ง เขาได้อาศัยอยู่ในเมืองพาราณสี มีนามว่าโกมลเศรษฐี โกมลเศรษฐีชอบให้ทานอยู่เป็นนิจ อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีและครอบครัวของเขาได้ไปแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวบ้าน ที่มีฐานะยากจนในเมืองพาราณสี ชาวบ้านต่างก็มายืนรอรับของแจกของให้ทานจากท่านเศรษฐีโกมลกันเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านต่างก็แสดงความดีอกดีใจ ที่จะได้รับของบริจาคจากท่านเศรษฐีนั่นเอง เศรษฐีเองก็ปลื้มปิติที่ได้ให้ทาน เพราะตัวเขาเองมีความสุขกับการที่ได้แบ่งปันอยู่เป็นเนืองๆ สิ่งของเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ มันไม่มีค่าสำหรับเขาเลย แต่รอยยิ้มจากชาวบ้านต่างหากล่ะ นั่นคือรางวัลที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขา นี่มานพ ของที่เตรียมมาน่ะ เพียงพอต่อชาวบ้านกันหรอกหรือ มานพจึงพูดว่า เพียงพอขอรับนายท่าน ข้าน้อยได้จัดเตรียมเอาไว้แล้วขอรับ ดีมากเลย มานพ เจ้าทำงานได้ดีมาก สมแล้วที่เป็นคนสนิทของข้า เอาละ เจ้าจงไปบอกชาวบ้านให้เข้าแถวกันเป็นระเบียบนะ ข้าจะเริ่มแจกแบ่งปันสิ่งของได้แล้ว ได้ขอรับนายท่าน ข้าจะรีบไปเตรียมการเดี๋ยวนี้เลยครับ ว่าแล้วมานพก็ได้เดินไปบอกชาวบ้านให้เข้าแถวกันอย่างเป็นระเบียบ เพื่อรอรับของแจกของทานจากท่านเศรษฐีหนุ่มโกมลนั่นเอง มีข้าวสารอาหารแห้งเป็นต้น ตั้งแต่เช้าจนเที่ยง ของที่แจกก็ยังไม่หมด ชาวบ้านก็ต่างทยอยกันมาอยู่เนืองๆ ถึงเขาจะเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าสักเพียงใด โกมลเศรษฐีหนุ่มเขาก็ยอม เพื่อแลกกับรอยยิ้มของชาวบ้านในเมืองนี้ ข่าวนี้ได้แพร่สะพัดไปถึงหูของท่านเศรษฐีอีกเมืองหนึ่ง เขารู้สึกว่าโกมลเศรษฐีหนุ่มแห่งเมืองพาราณสีช่างเป็นคนดียิ่งนัก น่าคบหาสมาคมไว้เป็นมิตรสหายยิ่งนัก คนดีๆแบบนี้หาได้ยากเหลือเกิน ท่านเศรษฐีแห่งแคว้นมคธ จึงได้ออกเดินทางมายังเมืองพาราณสี เพื่อมาพบเจอโกมลเศรษฐีหนุ่ม เพื่อที่จะสานสัมพันธ์เป็นเพื่อนบ้านที่ดีต่อกันนั่นเอง และแล้วทั้งสองเศรษฐีก็ได้มาพบเจอกัน พวกเขาดูพูดจาถูกคอกันเป็นอย่างมาก เรียกได้ว่าศีลเสมอกันก็ว่าได้ คนดีได้มาเจอคนดีๆ สิ่งดีๆก็ตามมาแน่นอน แต่ตรงกันข้าม ยังมีชายหนุ่มคนหนึ่ง เขามีนามว่ามาตุลี มาตุลีเป็นคนยากจน อาศัยอยู่ในเมืองพาราณสีแห่งนี้ เขามีฐานะคลอนแคลน หาเช้ากินค่ำไปวันๆ แต่สิ่งหนึ่งที่มาตุลีได้มีเหมือนกับเศรษฐีสองคนนี้ก็คือ ความมีน้ำใจ ความใจดี ความชอบให้ทานอยู่เป็นประจำ นั่นคือสิ่งที่มาตุลีชายหนุ่มผู้ยากไร้คนนี้มีในตัวของเขา ทุกๆตอนเช้า มาตุลีเขาจะนำข้าวปั้นเล็กๆก้อนหนึ่ง มาใส่บาตรพระสงฆ์อยู่เป็นประจำ เนื่องโดยมาตุลีไม่มีทรัพย์สมบัติ เขาจึงไม่อาจที่จะนำสิ่งของที่ปราณีต มาใส่บาตรถวายพระได้ อยู่มาวันหนึ่ง ท่านเศรษฐีโกมล แห่งเมืองพาราณสี เขาได้จัดงานทำบุญใหญ่ถวายกฐิน จึงบอกบุญไปยังชาวบ้าน ว่าใครที่มีจิตใจศรัทธา อยากจะมาร่วมทำบุญใหญ่กับเขา ในครั้งนี้ ก็ขอเรียนเชิญ จะทำมากทำน้อยก็ได้บุญเหมือนกัน แล้วแต่ศรัทธา และกำลังทรัพย์ของแต่ละคน ชาวบ้านส่วนใหญ่เป็นคนยากจน พวกเขาจึงได้นำมะพร้าว ใบตองและของที่หาได้ง่ายๆ มาร่วมทำบุญกับท่านเศรษฐี ท่านเศรษฐีก็รับไว้และอนุโมทนาบุญกับพวกเขาด้วย ข่าวนี้ได้แพร่ไปถึงหูของมาตุลี ชายผู้ยากไร้ มาตุลีได้ยินข่าวนี้ เขาก็เกิดความดีใจและปลื้มปิติเป็นอย่างมาก เขาจึงนั่งนอนคิดว่าคนยากจนอย่างเขาเนี่ย พอที่จะมีอะไร ไปร่วมทำบุญกับท่านเศรษฐีโกมลได้บ้างหนอ เอ๊ะ นี่เราพอจะมีสิ่งของอันใดเล่า ไปร่วมทำบุญกฐินในครั้งนี้ กับท่านเศรษฐีได้บ้างหนอ และในที่สุดมาตุลี ก็นึกได้ว่า เออ เราน่าจะนำดอกไม้ ไปให้ท่านเศรษฐีนะ เพราะดอกไม้ในป่ามีมากมายหลายชนิด ล้วนแล้วแต่มีกลิ่นหอม มีสีที่สวยงามเป็นยิ่งนัก ว่าแล้วมาตุลี เขาก็ไม่รอช้า เขาจึงได้เดินทางเข้าไปเก็บดอกไม้ในป่า แต่ในระหว่างทาง เขาได้โดนงูมีพิษกัดเข้าเสียก่อน มาตุลีชายผู้ยากไร้คนนี้ เขาจึงสิ้นใจตายอยู่ในป่า และด้วยบุญกุศลที่มาตุลีได้กระทำมาในชาตินี้ ได้ส่งผล ให้มาตุลี ได้ไปเกิดในสวรรค์ชั้นสูง มีปราสาทหลากหลายสีสัน สวยสดงดงามตระการตา และมีกลิ่นหอมเหมือนกับกลิ่นของดอกไม้ มีข้าวทิพย์ เสื้อผ้าอาภรณ์ของทิพย์มากมายกายกอง มาตุลีได้เสวยสุขในโลกสวรรค์ ก็เพราะบุญกุศล ตอนที่เขาอยู่ในโลกมนุษย์นั่นเอง เขาได้สั่งสมบุญบารมีเอาไว้มาก ได้ให้ทานด้วยข้าวปั้น และดวงจิตสุดท้ายของเขา ก่อนที่เขาจะตายนั้น เขาได้นึกถึงแต่ดอกไม้หลากสี ที่เขาจะนำไปร่วมงานกฐินกับท่านเศรษฐีโกมลนั่นเอง ด้วยวาระจิตสุดท้ายของเขานี้เอง มีแต่บุญกุศลล้วนๆ จิตจึงดิ่งตรงไปยังสุคติภูมิในทันที ทำให้มาตุลี ชายหนุ่มผู้ยากไร้ ได้กลายร่างเป็นเทพบุตรรูปงาม อยู่ในสวรรค์ชั้นสูงนั่นเอง จบบริบูรณ์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ขอให้คุณผู้ฟังจงมีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองอย่าได้เจ็บอย่าได้จนกันนะครับ สำหรับวันนี้กระผมbypduck ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน วันหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เล่าเรื่องนิทานbypduck ขอนำพาคุณผู้ฟังมาพบกับเรื่องราวของหญิงสาวกับชายพิการคนหนึ่งนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น โปรดติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คำเตือน อาจมีเนื้อหาและคำพูดบางช่วงบางตอนที่ไม่เหมาะสม เด็กต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี ควรได้รับคำอธิบายจากผู้ปกครองเพิ่มเติม นิยายเสียงเรื่องนี้ถูกสร้างและแต่งขึ้นมาจากจินตนาการของพี่ดักเท่านั้น บุคคลในนิยายไม่ได้มีอยู่จริง โปรดใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟัง การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ซึ่งห่างไกลจากตัวเมืองอยู่พอสมควร แต่มีชายพิการคนหนึ่ง เขามีชื่อว่ากรุง กรุงมีลูกสาวอยู่หนึ่งคน และภรรยาของเขา ชื่อนางต้อย ทุกๆวัน กรุงจะให้ลูกสาวของเขา พาเข็นรถออกมาใส่บาตรในตอนเช้าอยู่เป็นประจำ แต้วเอ้ย พาพ่อออกไปใส่บาตรหน่อยลูก เดี๋ยวจะไม่ทันพระมาพอดี เสียงของกรุงผู้เป็นพ่อได้ตะโกนเรียกลูกสาวของเขา จ้ะพ่อ รอแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวแต้วออกไปจ้ะ กรุงทำเช่นนี้อยู่เป็นประจำ จนเกิดความเคยชิน ถ้าวันไหนไม่ได้ใส่บาตร เขาจะรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมาทันที ต่างจากต้อยผู้เป็นเมีย นางไม่เคยทำบุญ หรือตักบาตรเลยแม้แต่น้อย ต้อยชอบแต่งตัวสวยๆออกไปเที่ยวเตร่ ชอบดื่มเหล้าและเล่นการพนันอยู่บ่อยครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง ต้อยเมียของกรุงได้ออกไปเล่นไพ่ในบ่อน นางได้พบกับเสี่ยโก้ชายหนุ่มรูปหล่อ เสี่ยโก้เขาคือเจ้าของบ่อนแห่งนี้ และมีเงินทองมากมาย และด้วยความสวยสาวพราวเสน่ห์ของต้อย จึงไปเตะตาของเสี่ยโก้เข้าให้ เสี่ยโก้จึงอยากจะได้ต้อยมาเป็นเมีย เขาจึงเข้าไปตีสนิทกับนางต้อย โดยการที่แกล้งเข้าไปเล่นไพ่ในบ่อนกับนาง นางต้อยวันนี้ดูเหมือนจะดวงไม่ดี โชคไม่เข้าข้าง เล่นเท่าไหร่ก็เสียเท่านั้น ต้อยจึงคิดแผนจะเอาเงินจากผู้ชาย นางได้เหลือบมองเห็นเสี่ยโก้ ก็เลยเข้าทางนางพอดี เสี่ยคะ เสี่ยนี่รูปหล่อจังเลยนะคะ เสี่ยพอจะมีเวลาสักแป๊บหนึ่งให้คนอย่างฉันบ้างไหมคะ โอ้ ได้สิจ๊ะ มีอะไรหรือเปล่าครับคุณต้อยคนสวย คือหนูเออเอออยากจะยืมเงินเสี่ยสักหมื่นบาทนะจ๊ะ โอ้ เรื่องแค่นี้เองหรอกหรือ นึกว่าเรื่องอะไร ไม่มีปัญหา หนูพร้อมแพมอยู่แล้วจ้ะ สำหรับน้องต้อยคนสวย แต่มีข้อแม้อยู่นิดนึงนะจ๊ะ คือน้องต้อยต้องไปทานข้าวกับเสี่ย คืนนี้ได้ไหมจ๊ะ แล้วเสี่ยจะให้ทุกอย่างที่หนูต้องการเลยดีไหมจ๊ะ ต้อยนางรู้ดีว่าถ้าไปกับเสี่ยคืนนี้ นางจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่นางต้องการ นางจึงตอบตกลงทันที และในคืนนั้นเอง ต้อยกับเสี่ยโก้ก็ได้ตกเป็นของกันและกัน เช้าวันต่อมา ต้อยกลับมายังบ้านของนาง โดยมีสายตาคู่หนึ่ง ได้จับจ้องมองไปที่ร่างของต้อย เขาก็คือกรุงสามีผู้พิการของเธอนั่นเอง กรุงจึงเอ่ยปากถามผู้เป็นเมียว่า เมื่อคืนเธอไปไหนมาหรอกเหรอต้อย พี่กับลูกเราทานข้าว ก็ไม่เห็นวี่แววของเธอ ลูกมันก็รอแม่มา แต่คอยแล้วคอยเล่า เธอก็ไม่มาสักที นี่จะแก้ตัวยังไงดี นี่พี่จะมาจับผิดต้อยอย่างนั้นเหรอ ต้อยจะไปไหนมันก็เรื่องของต้อย ทีหลังอย่ามาเสอพูดมากแบบนี้อีกนะ รำคาญ แค่นี้แหละ จะไปอาบน้ำนอนละ กรุงผู้เป็นสามีได้ยินเช่นนั้น ก็ได้แต่นั่งร้องไห้น้ำตาไหลออกมา บางทีเขาก็คิดอยากจะจากโลกนี้ไปซะให้มันรู้แล้วรู้รอด แต่ด้วยความที่กรุง เป็นคนรักลูก เขารักลูกสาวของเขามาก กรุงเป็นห่วงแต้ว เพราะแต้วคือดวงใจของเขา เป็นลูกสาวคนเดียว แต้วเปรียบเสมือนลมหายใจของเขา เขาจึงได้แต่อดทนทำความดีต่อไป และมีชีวิตอยู่เพื่อลูกสาวของเขาเท่านั้นเอง อยู่มาวันหนึ่ง มีคนในหมู่บ้าน มาเล่าเรื่องของต้อย ว่าต้อยไปเป็นเมียเก็บของเสียโก ให้กรุงฟัง กรุงรู้เข้าก็เสียอกเสียใจ เพราะเขาไม่คิดเลย ว่าต้อยจะนอกใจเขาได้ กรุงได้แต่เก็บอาการและได้ปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้แต้วลูกสาวของเขาได้รับรู้ หลายเดือนต่อมา เสียโก้กับต้อยได้เกิดประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ รถพลิกคว่ำทำให้ทั้งสองคนเสียชีวิตคาที่ กรุงได้เปิดทีวีดูในตอนเช้า ทราบว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งได้เกิดประสบอุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำตายคาที่ทันที ที่นักข่าวประกาศชื่อของผู้เสียชีวิต กรุงแทบก็เป็นลมหน้ามืดหายใจไม่ออกชั่วขณะหนึ่ง เพราะผู้หญิงในรถคันนั้นก็คือต้อยเมียรักของเขานั่นเอง แต้วลูกสาวของกรุงได้ทราบข่าวจากเพื่อนบ้าน นางก็เสียใจมากได้แต่นั่งร้องห่มร้องไห้ น้ำตาแทบเป็นสายเลือด เพราะผู้เป็นมารดาของแต้วได้จากโลกนี้ไปเสียแล้วนั่นเอง งานศพของนางต้อยได้ถูกจัดขึ้นภายในวัดเล็กๆแห่งหนึ่ง แขกเรือก็มีแต่เพียงญาติๆกันเท่านั้นที่มาร่วมในงาน ฝ่ายนายกรุงผู้เป็นสามี ก็ได้แต่กลั้นน้ำตาเอาไว้ และทำทีดูเหมือนว่าเข้มแข็งไม่แสดงอาการออกมา เสียงพระสวดอภิธรรมในค่ำคืนนี้ เป็นค่ำคืนสุดท้ายและดูวังเวงเหลือเกิน กรุงกับแต้วผู้เป็นลูกสาวก็พอทำใจได้บ้างนิดหน่อยแล้ว ขณะที่ทั้งสองพ่อลูกได้นั่งพูดคุยกันเรื่องการเสียชีวิตของต้อยอยู่ ทันใดนั้นเองก็มีพระรูปหนึ่งได้เดินมาหานายกรุงแล้วเอ่ยขึ้นว่า เป็นไงบ้างล่ะโยมกรุง สภาพจิตใจคงพอจะดีขึ้นบ้างแล้วล่ะสิ เออเหอะดีขึ้นบ้างแล้วล่ะขอรับพระคุณเจ้า อืม ก็อย่างนั้นล่ะนะ กัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม คนเรามีเกิดมีแก่มีเจ็บมีตายเป็นเรื่องธรรมดา ไม่ช้าก็เร็ว เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเป็นของธรรมดานะโยมกรุงนะ อาตมาขอให้โยมกรุงจงตั้งสติให้ดีนะ อย่าไปคิดมากเลย ขอให้โยมจงอยู่กับปัจจุบันขณะ ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะโยมนะ ขอเจริญพร พระรูปนั้นพูดจบ ท่านก็ได้เดินจากไป เหลือเพียงแต่สองพ่อลูก ได้แต่นั่งมองตากันปริบๆ กรุงได้ฟังโอวาทธรรมคำสอนของหลวงพี่จึงคิดได้ และปล่อยวางกับเรื่องราวร้ายๆที่มันผ่านมาในชีวิตของเขา เขาจึงมุ่งหน้าทำความดีต่อไปและอาศัยหลักธรรมะ เป็นไฟส่องทางเดินให้กับชีวิตของเขา ได้ก้าวเดินต่อไป กรุงชายหนุ่มร่างกายพิการขาเดินไม่ได้คนนี้ เขามีจิตใจที่เข้มแข็งและงดงามมาก เขาและแต้วสองคนพ่อลูก ได้พากันเปิดร้านขายกับข้าวเล็กๆ ที่หน้าบ้านของเขาเอง เพื่อเลี้ยงชีพไปวันๆก็พอ กรุงชายพิการผู้นี้ได้สอนให้แต้วลูกของเขาเป็นคนดี ซื่อสัตย์สุจริต และให้รู้จักอดทนอดกลั้น นับว่าแต้วนางโชคดีมากที่ได้เกิดมาเป็นลูกของกรุง ชายพิการผู้มีจิตใจอันประเสริฐ จบบริบูรณ์ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ กระผมขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ในหน้าที่การงาน อย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ ขอให้ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนทุกท่านเทอญ สำหรับวันนี้ต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ